อยู่กับ โต้วิดีโอเหมือนเดิม นะฮะ สอนจะมาสอนสำหรับคนที่มี รถเก่าและมิววิ่งนะ อ่า หรือถ้าใครมี ดี เจ ที วี Man ก็ได้ เราจะมาเล่น เอเลสโหมด เซตที่ผมจะเอาไปก็คือ ก๊อตเก่า แอ แอล ซี Santa แล้วก็มิววิ่ง แล้วก็ buff damage Speaker หรือถ้าใครมี เอ่อ ดี เจ ที วี Man ก็มาแทนได้นะครับ แล้วก็ แล้วก็พ่อมดอะจำชื่อไม่ได้ เอามาแทนนี่ได้ แอ แอล ซี หรือ Last Laser ไม่ล่าแมนนะฮะ เอามาแทนเลยจะ buff damage กับ กับ buff ระยะนะฮะ จะเล่นง่าย ไป ไม่ต้องเสียนาฬิกาและเวลา ไปกัน ไป เดี๋ยวตัดไปตอนที่ เอ่อ ที่เข้าด่าน ต่อเลย เอ่อ ถ้ามีเสียงรบกวนนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยจริงๆ ถ้ามีเสียงรบกวน ตอนแรกเราก็วางเซนต้าเลยนะคน เอ่อ ถ้าผมไม่มีอะไรจะพูดก็เดี๋ยวจะตัดคลิปไป สักแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ขออภัยด้วยอีกครั้งนะ ไอ้พวกกีกี้พวกนี้ก็ปล่อยเข้าบ้านไปเลย เสียวอะเสียวบ้านแตก เออเว็บขึ้นมาดิเฮ้ย ขึ้นมาช้าจังเลยเว็บ เออเดี๋ยวดูก่อนถ้ามีเวลาก็จะ เล่นอีก หรือไม่ถ้าเบื่อเหมือนเนื้อก็อาจจะลงคลิป อัดบัสคลิปนะทุกคน เดี๋ยวถ้าเพื่อนว่างก็จะชวนเพื่อนทำคลิปอะไรก็ได้ คลิปเลย รีบวางมิววิ่งได้แล้ว มิววิ่งมัน damage เท่าไหร่วะเริ่มต้นสามร้อยสองร้อยก็มิววิ่งดิ เออมิววิ่งคือดาวน้อยกว่าดิ ลองดู หก สิบสิบเลย L L สี่คูดาวน้อยกว่า แต่ไม่เป็นไร เรื่อย ต่อไปครับเรื่อยๆอืม เดี๋ยวจะเอามาวางนี้นะ ไม่ใช่ไม่วิ่ง อาร์ดีเซเอามาสกัดทางหน้าก่อน โอเค ต่ อต่อต่อเฮ้ย ช่วงนี้ก็อาจจะเสียงแหบหน่อยนะทุกคน พอดีเล่นน้ำเยอะจัด สงกรานต์เลยช่วงนี้ แต่ก็หมดไปแล้วสงกรานต์ หรือเปล่านะไม่แน่ใจ ถ้ายังไม่หมดก็เม้นมาได้นะ ผมไม่รู้นะคุณ ต้องขออภัยจริงๆนะถ้ามีเสียงรบกวนนิดหน่อย เพราะห้องก็ไม่ใช่ห้องส่วนตัวนะ มา อืม เอ้ย จะอัพอะไรดีวะ มันใกล้เว็บสิบแล้วเดี๋ยวอัพเรือวิ่งดีกว่า โอเค รอตังห้าร้อย โอเค โห อัพห้าร้อยไม่ทัน ไม่ทันเว็บ เงินได้เยอะหน่อย คือถ้าใครมีเงินพออัพตัวตังนะ อันนี้คือสูตรของผมนะทุกคน คือถ้า ใคร อัพตัวตังนะเงินพอแล้วรีบอัพนะ อัพรีบอัพก่อนที่มันจะไปเว็บต่อไป เพราะเงินเราจะได้เพิ่มไงทุกคน เดี๋ยว เมื่อกี้ผมลืมนะ ไปต่อ เมื่อกี้ผมก็กะว่าจะเอาเว็บสิบห้าคนแต่ลืมดูเว็บมันมาเพื่อ มาเดี๋ยววาง ก๊อตเก่าแล้วนะทุกคน ก๊อตลี่ อัปเกรดไททันซินีมาแล้ว ไป เว็บต่อไปเว็บซีที่ใช่ไหม เลือดป้อมก็เสียไปเยอะอยู่นะทุกคน หกสิบอะ เยอะไหมเยอะไหมเออเยอะไหม ถ้าไม่เยอะต้องกดใจเอ้ยถ้าไม่เยอะต้อง กดไลค์นะทุกคน คือถ้ากดซับได้ก็กดนะทุกคน นี่มันก็เป็นแค่ช่องเล็กๆช่องนึง ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารนะ โอ้โห อ่ะ อืม เงียบนะคน ช่วงนี้ก็เงียบหน่อย ตอนแรกกะว่าจะปิดแต่ลืมไง กะว่าจะหยุด คลิปไก่แล้ว บอสมา จะ แตกหรือเปล่า ดูวิ่งดูดี อ้าว คลิปแล้วไง ทีนี้วะ เขียวอะ เขียวจัดเลย เขียวชัดเลยคุณ เอ้ยเอ้ย โอ้ โคตรเสียวเลยคุณ เยอะ เสียวแตก เสียวป้อมแตก แต่ดีนะเรามี แอล ซี สกัดไว้ก่อนกับไอตัวเนี้ย อัปเกรดไททันซีนีมา โหเลือดหลักแสน อีกแล้วเมื่อกี้ก็หลักแสน เคแต่หยุด โอเค ไป ชิวๆสิวๆทุกคน อืม เดี๋ยวตัดไปเว็บยี่สิบห้าเลย โอเค เว็บยี่สิบห้าละ เอ่อ อัพอะไรดีวะ อัพตัวตังก่อน เดี๋ยวจะอัพตัวตังให้ เดี๋ยวจะอัพตัวตังให้ถึงก่อนเว็บสามสิบนะก่อน เพราะเว็บสามสิบเป็นเว็บ ตัวคุมน้ำเนิดผมนะคุณ ตัวคุมกำเนิด นี่ ร้อย มีหกพันก่อน สามเซนต้าในเว็บหนึ่ง ถ้าเวลถ้าเวลตันก็เว็บหนึ่งก็ตกละหกพันบาท เว็บหนึ่งก็ตกละหกพันนะได้เงินอะ อืม เออ ไม่อยากผมไม่ค่อยอยากให้ในตลาดผิดเฟ้อนะทุกคน ซึ่งราคามันจะแพงมากๆ แต่ก่อนนั้นแซนต้าตัวละยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่าเจม ตอนนี้ราคาขึ้นมาหลายเลยนะทุกคน ขึ้นมาอย่างเยอะ แซนต้าแล้วก็ตันทุกตัวแล้วทุกคน โห หยุดกันเป็นเบื่อเลย เดี๋ยวมิววิ่งทีหลัง อืม โอ้โห หลับนี่มัน คิดใจนะ อย่าหลับกันเยอะดิวะ เฮ้ย ไม่ได้เอาหมอมาด้วย เฮ้ย ตอนนี้ มันก็มีเกณฑ์กลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน อันนี้ก็เริ่ม อืม อ่าฮะ เออ เออ ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเลยทุกคน คลิปมัน จะยาวซะเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะตัดไปทีเว็บสี่สิบแล้วคุณ ถ้ามีตอนไหน เอ่อ ใกล้จะ แตก ใกล้จะแตก ใกล้จะตุย เดี๋ยวจะตัดมาคุณ ไม่ทันไรแล้วทุกคน มีจุดแถวสูงทุกคน ไอ้ไม่วิ่ง จะสตันทำมะเขืออะไรวะ ไม่ได้แล้ว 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 คิดไว้ก่อน คิดไว้ก่อน เชื่อเชื่อเชื่อ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย ไอ ไอ้เนาะ คิโยโมโตะ ไม่นะพวกเราจะแพ้เหรอทุกคน เออดูสภาพแล้ว มาแค่สามสิบเว็บว่ะทุกคน ผม รู้แล้วว่าถึงผมแพ้ มันเป็นเพราะ ผมวางตัวน้อยเกินไงทุกคน แล้วตัว buff damage ก็ยังไม่ได้วางเลย มัวแต่อัพแซนต้าโอ้โห แค่นี้แหละทุกคน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะทุกคน จะได้ถึงหนึ่งร้อยไวๆนะทุกคน ถ้าถึงหนึ่งร้อยอ่ะ ดีใจมากๆเลยทุกคน บ๊ายบาย